นี่ครับคุณผู้ชมครับ คุขังกะละมังแตกซะแล้วครับ ทำยังไงครับ จะกลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ เวลาเราใส่น้ำไปครับ น้ำก็จะไหลออกนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมครับ ถังแตกแบบนี้ครับกะละมังแตกแบบนี้ครับ แก้ปัญหาได้ง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การแก้ปัญหาหรือว่าการทำให้คุกขังกะละมังของเราเนี่ยครับ กลับมาใช้ประโยชน์ได้เหมือนเดิมนะครับ ไปเลยครับ ไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ วันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาแก้ปัญหาครับ แก้ปัญหาก็คือนี่ครับคุณผู้ชมครับ เห็นรูแบบนี้ครับ คู่ถังกะละมังของเราแตกนะครับ แตกร้าวแบบนี้ครับ ส่วนมากแล้วเราจะทิ้งหรือว่านำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับ แต่วันนี้หมดปัญหาไปแน่นอนนะครับ เพราะว่าพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมา ทำกาวครับ กาวติดรอยแตกรอยรั่วรอยร้าวของคุถังกะละมังของเราเนี่ยครับ ด้วยวิธีง่ายๆนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำและรับชม การทำกาวติดคุถังกะละมังของเรากันเลยนะครับ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ อุปกรณ์ที่เราจะทำกาวครับ กาวติดคุถังกะละมังของเราครับ ก็จะมีโฟมครับ เราจะใช้โฟมนะครับ แล้วก็น้ำมันครับ น้ำมันเบนซินครับ เราจะใช้น้ำมันเบนซินครับ แล้วก็ลงมือทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราฉีกครับ ฉีกโฟมให้เป็นชิ้นๆครับ เวลาเราใส่น้ำมันนะครับ มันก็จะละลายง่ายนะครับ เราต้องการปริมาณเยอะเราก็ใส่เยอะนะครับ เวลาเราใส่น้ำมันลงไปนะครับ น้ำมันก็จะไปทำกิริยาก็คือละลายโฟมนะครับ เดี๋ยวดูนะครับคุณผู้ชมครับ น้ำมันเบนซินครับ เป็นน้ำมันเก้าสิบห้านะครับ นี่ครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ เริ่มละลายแล้วครับ ละลายหมดแล้วครับ แป๊บเดียวเองครับ เมื่อละลายแล้วเราก็ใส่อีกครับ แล้วมันก็จะเริ่มเหนียวจับตัวนะครับ แล้วก็ทำการคนเลยครับ ครับ เริ่มจับตัวแล้วครับ เป็นกาวออกมาครับ นี่ครับ ถ้าบ้านคุณผู้ชมมีโฟมอย่างนี้ครับ อย่าทิ้งนะครับ สามารถกลับมาใช้ประโยชน์ได้นะครับ เป็นกาวได้นะครับ ติดได้ทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็น คู่ถังกระมังเนี่ย สามารถติดได้หมดเลยนะครับ แตกๆร้าวๆแบบนี้ครับ นี่ครับ น้ำมันเบนซินครับ ไปทำปฏิกิริยาแล้วครับ ทำเป็นกาวให้เหนียวขึ้นนะครับ นี่ครับ ละลายหมดแล้วครับ โฟมครับ นี่ เสร็จแล้วให้เราใส่ลงไปเลยครับ ตรงที่มันแตกมันร้าวนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ คุณผู้ชมครับ เราก็รอจนกว่ามันแห้ง แล้วเราค่อยเปิดน้ำใส่นะครับ แล้วก็ถังของเราก็กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมครับ นี่ครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ หูรู ใหญ่ๆแบบนี้ครับ จะไหวไหมเนี่ยครับ เดี๋ยวเราลองมาอุดดูนะครับ ก่อนที่เราจะทำการอุดนะครับ เราให้เช็ดให้แห้งกันนะครับ ตรงที่มีน้ำนะครับ มีน้ำเปียกๆอย่างนี้ โอ้ยจะไหวไหมเนาะ ไหวไหวไหวต้องไหวครับ กาวของเรา อย่างดีอยู่แล้วครับ คุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่นะครับ คุณผู้ชมครับ เหนียวเหนียวแบบนี้แหละครับ น่าจะอยู่นะครับ มันแตกร้าวตรงไหนเราก็ใส่ตรงนั้นนะครับ ใช้นี่แหละครับ มันแตกขอบๆแล้วก็ใส่ขอบๆนะครับ เมื่อเราทำเสร็จแบบนี้นะครับคุณผู้ชมครับ เราก็รอครับรอจนกว่ากาวจะแห้งนะครับ แล้วค่อยใส่น้ำนะครับ ถ้ากาวไม่แห้งนะครับ ใส่น้ำมันก็รั่วมันซึมหมดนะครับ ก็ต้องรอให้มันแห้งก่อนนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการทำกาวติดพวกคุถังกะละมังแตกแบบนี้ครับ พ่อเพลินหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับผม นี่ครับคุณผู้ชมครับ แห้งแล้วครับ เมื่อเราทาเสร็จแล้วก็ทิ้งไว้นะครับ ทิ้งไว้จนแห้งนะครับ เนี่ย ไม่ยุ่งยากเลยครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่น้ำกันนะครับ ว่าจะ รั่วหรือซึมหรือเปล่าครับ ครับ ใส่ลงไปนะครับคุณผู้ชมครับน้ำครับ เราจะใส่ลงไปในถังเลยครับ น้ำลงไปแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมเห็นไหมครับ มันจะมีรอยแตกอยู่ครับ รอยเก่านะครับ ที่เรา เนี่ยมันแตก เดี๋ยวมาดูน้ำครับ เนี่ย เห็นไหมครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยไม่ซึมเลยครับ ไม่รั่วไม่ซึมออกมาเลยครับ ใช้ได้จริงๆครับ คุณผู้ชมครับ กาวแบบนี้ครับ สามารถติดถังกะละมังคุได้หมดเลยครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คุณผู้ชมครับ ในการทำกาวติด คุถังกะละมังแตกแบบนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับผม ขอบคุณครับ